สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบคัพนะครับ เราก็ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะครับ ทีนี้เราก็นำลูกชิ้นหมูนะครับ ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็มา ลวกนะครับ มาละลายน้ำก่อนนะครับเพราะอยู่ในช่องฟรีซแล้วเราก็มาลวกนะครับ พอลวกสุกได้ที่แล้วเราก็ตักน้ำ นะครับ ใส่ลงไปนะครับ เราก็ใส่ให้พอดีขีดที่เขามีอยู่ในถ้วยนะครับ พอ ขึ้นมาแล้วก็จะได้พอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะครับ4ลูกแรกนะครับ7ลูก8 9 10ลูกพอดีนะครับ เต็มคัพนะครับ พอเราก็ปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ นำมาคนให้เข้ากันนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ตอนเช้า นะครับ พอเราตักเส้นเสร็จแล้วนะครับเราก็ตักลูกชิ้นมาทานนะครับ เป็นลูกชิ้นหมูนะครับลูกชิ้นหมูอร่อยเจ้านี้นะครับ แล้วก็ตักเส้นแล้วก็หมูที่เขาใส่มาให้ในถ้วยนะครับ ก็สดร้อนๆนะครับ ดีเห็นมีอยู่ใน บ้านหลายกล่องนะกลัวหมดอายุก็เลยมาทานก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจบนะครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ